ครับวิธีการใส่ตอกเนาะครับ เวลาเราเข้าไปถึงหมายแล้วนะครับยืนในจุดที่เราคิดว่าสิเห็นหนูได้นะครับ แล้วเราก็สั่นเคาะซะก่อนครับผม ขั้นแรกเคาะซะก่อนนะครับยกมาระดับหน้าเราเนี่ยครับอยู่ตรงหัวตรงหน้าเรานะครับแล้วเราก็เคาะซะก่อนนะครับ แล้วก็ฟังเสียงมึงครับ ว่ามีเสียงติ่งบอนะครับ บางตัวแค่เราเคาะนะครับ มันขวกโลดเด้ครับ ขวกโลด นะครับ คือมันอยู่แถวนั้นนะครับ เคาะบ่ได้เคาะแห้งบ่ได้หรอกครับประมาณ คิดว่าคันแม่น 100% ก็เฮาก็สิเคาะประมาณจัก 50% นะครับคือการซับนะครับซับต่อครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฟังเสียงเบิ่งนะครับ เว้นระยะอยู่จัก 2-3 รอบนะครับ ฟังเสียงแล้วก็เคาะ นะครับ คันเงียบอยู่นะครับเฮาก็ เอิ้นหาครับผมคือการ สะบัดเคาะนะครับแล้วก็ลากลงนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเบิ่งครับ ถ้ามีหนูอยู่แถวนั้นมันก็สิขยับเข้ามาเรื่อยครับขยับได้ยินเสียงขยับมาซื้อได้แล้วเราก็เอิ้นเข้ามาครับ เว้นระยะก็คือเราฟังเสียงนำครับ เว้นระยะจัก3 วิ ฟังเสียง พอมันเข้ามาในระยะที่ว่า ใกล้แน่อยู่แต่ว่าเรายังบ่เห็นตัวนะครับเราก็ กระดิกเอิ้นครับ โดยการ นะครับ จับขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับจับมาช่วงนี้นะครับ สมมติว่าเราจับจังซี่ก็ยับขึ้นมาช่วงนี้แหละครับเลยเตียบที่พันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับคันมันอยู่ใกล้นะครับ คันมันเข้ามาใกล้แล้วแต่เรายังหาตัวบ่เห็นนะครับ ก็คือ เคาะปนกับซับเคาะเบาๆนะครับ จังซี่ครับ หันลงพื้นนะครับหันลงพื้น ฟังเสียงไปนำครับมันขับยับเข้ามา คันรู้สึกว่ามันสิขยับเข้ามาแน่แล้วเราก็ นี่ครับกระดิกปลายตอกครับเบาๆครับหันลงพื้นนะครับเด้อ กระดิกปลายตอกครับ ก็ฟังเสียงมันครับให้ปลายตอก ติ่งมาส้นกันหน่อยนึงนะครับมันก็สิดังแป๊บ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  คันมันเข้ามาระยะที่เฮาสิยิงได้ก็ เซาสั่นแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ นี่แหละครับคือการใส่ตอกนะครับ คันเฮาจับแบบนี้เฮาก็แบบนี้ครับ คันเฮาจับคนละแบบนะก็แบบนี้ได้นะครับ ยิงได้เลยนะครับกันเข้ามาแล้วนะครับหยุดตอกแล้วก็ยิงได้เลยครับ นี่ครับวิธีการใส่ตอกนะครับค่ายของเซียงดู๋อีสานพาเลาะครับผม